สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเที่ยงนี้พามาชมข้ออ่อนนะครับหนึ่งตัวที่เข้ามาวันนั้นนะ ฮะเป็นเคียวริสึ253นะครับ เบนซิน2จังหวะ25 cc นะครับสภาพโดยรวมคือ ยังใหม่ครับนี่ฮะน็อตเนิร์ดยังใหม่เห็นไหมฮะ ดูน็อตคาบูฮะน็อตอะไรพวกนี้ยังสีทองอยู่เลย นะครับ นี่ ตัวนี้ทนทานเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นแบบอลูมิเนียมหมดเลยนะครับกกหางก็มีเนียมนะครับเสื้อก็มีเนียมแล้วน้ำหนักไม่เยอะด้วยนะ น้ำหนักไม่เยอะนะครับตัวสลิงนี่ค่อนข้างยังสวยฮะไม่มีแตกครับ คันเร่งเป็นลักษณะแบบนี้ กดค้าง ด้ามจับนะครับนี่เป็นหัวเกียร์นะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะนี่ไม่ได้สตาร์ทมากี่วันแล้วเนี่ย กดคันเร่งก่อนฮะนี่ กดเนี่ยเช็คน้ำมันฮะนี่เขาเช็คน้ำมันนะอ๋อเอาโช้คขึ้น งัดโช้คขึ้น ฝั่งนู้นนะ ก็โอ้ยติดง่ายเอาโช้คลงถ้าติดแล้วอย่างเงี้ยเอาโช้คลงเลยนะครับอย่าค้างไว้นะฮะ หลายคนเอา เสียงมันแป่งๆเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย แต่เสียงมันแน่นดี ดับเครื่องก่อนครับ คือเมื่อกี้ย้อนไปเมื่อสักครู่นะฮะก็คือว่าถ้ารู้สึกว่ากำลังจะติดให้เอาโช้คลงแต่หลายท่านน่ะเอาโช้คค้างไว้แล้วก็ดึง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  มันไม่ติดให้นะครับพี่มันจะท่วม พอมันท่วมปุ๊บ นู่นพี่โทรหาผมละสตาร์ทไม่ติด ประมาณนี้ ก็คือฟังเสียงเอานะครับว่าถ้ามันกำลังจะติดละให้เอาโช้คลงทันทีนะครับแล้วลองดึงใหม่ฮะทีนี้ไม่ต้องโช้คแล้วนะ ฮะเกาะดึงเครื่องแน่นมากเลยตัวนี้เครื่องมันใหม่นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเสียงแป่งๆก็เอาท่องอออกนะฮะแต่ว่าท่องอเขาเอาไว้หลบ บังคับไอเสียให้มันออกไปอีกทางอื่นนั่นเองนะครับ ดับเครื่อง ตำหนิไม่มีนะฮะตัวนี้สายสะพายและสายล้างมาด้วยนะมีสายล้างมาด้วยเห็นไหมครับ สายล้างเนี่ยเอามาเกี่ยวกับนี่ นะนี่ เพื่อที่ให้พี่ เบาแรงมากขึ้น นะครับ เวลางองอเสร็จปุ๊บก็เกี่ยว อย่างนี้ นี่นะฮะประโยชน์ของเขานะครับ ประโยชน์ก็คือ1มันไม่ทำให้การสะบัด2ก็คือว่าช่วยประคองน้ำหนักนะครับเพื่อให้เรา เบาขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เอาราคาพิเศษนะครับ 4,500 รวมส่งครับ เครื่องใหม่ๆเลย 4,500 รวมส่งแล้วก็ ประกัน100 วันนะครับดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ของแถมมีใบมีดกับบางย่านะครับของแถมมีแค่นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบข้ออ่อนน้ำหนักไม่มากกำลังดีๆและทนนะตัวนี้ตัดได้ทั้งวันเลยนะครับเคียวริสึ RMB 253 ครับ สวัสดีครับ